ครับคดี ปาระเบิดปิงปองนะครับที่ตำบลโนนสมบูรณ์ที่เป็นคลิปข่าวที่ผ่านมานะครับก็ครับนะอันนี้ก็ทาง ทางสภ.สถานีตำรวจของ เมืองบึงกาฬเนี่ย เมืองบึงกาฬเนี่ย ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ ตั้งแต่สิบห้า นะครับที่เกิดเหตุ นะคืนเป็นเช้าที่สิบหกนะตีหนึ่งสามสิบนะแล้วก็ยี่สิบสามนะตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบ กว่าเนี่ยก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ทางภาคสวนก็มาแจ้งภาคสวนก็ไปดูหลักฐานไม่ชัดเจนนะครับหลักฐานไม่ชัดเจนก็มีการให้ให้เพิ่มเติมในเรื่องของไฟของมุมต่างๆนะครับจนมาครั้งครั้งที่ที่ที่สี่นะครั้งที่สี่ นะครับก็มีการติดไฟเพิ่มจะทำให้เห็นว่าคลิปน่าจะอยู่ในครั้งที่สี่คือวันที่หกมิถุนายน นะครับในหกมิถุนายนเป็นบุคคลบุคคลใดที่มาก่อเหตุนะครับ และอีกครั้งสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าชุดสืบเนี่ย มีการกักตัวนะครับเก้าถึงสิบห้าในวันที่สิบ สิบ กรกฎาคมเนี่ยก็มีเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับทั้งหมดเนี่ยครับทาง ทางสภ.เมืองเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับมีการสันนิษฐานไปสองส่วนครับก็คือหนึ่งส่วนชู้สาวนะที่ที่ผู้ผู้เสียหายเนี่ยไปเปิดร้านอาหาร นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสาเหตุเดิมที่เคยมีเรื่องกันมากับ ผู้หญิงด้วยกันนะอย่างสาเหตุนี้เป็นส่วนที่ทางสภ.เมืองเนี่ย สืบสวนติดตามอยู่ นะครับพยานหลักฐานบางส่วนที่ได้มาในที่เกิดเหตุนะยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ชัดเจน นะครับตอนนี้ทางสภ.เมืองเนี่ยนะได้ ได้ประสานไปทางศาลนะครับที่จะขอหมายตอนนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลศาลให้ให้ออกหมายเรียกไปก่อนนะถ้าเรียกแล้วยังไม่มาในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะ ศาลก็จะขอออกหมายจับให้จากนั้นเราเราถึงจะเริ่มเอาอย่างจริงจังชัดเจนว่า มีใครอย่างไรเนื่องจากว่าตัวผู้หาผู้เสียหายผู้ที่เราสงสัยเนี่ย ก็ดูแล้วเคยน่าจะประสบเหตุก็ยังคิดว่าคำพูดเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนอย่างไรเราจะต้องมาเริ่มลงให้มันชัดเจนในตอนนี้ครับ เพราะว่าครับสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬนี่ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยปละละเลยใดๆเนื่องจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายเนี่ยที่จะดำเนินคดีกับผู้
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬนะครับ ก็ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านนะครับที่ทำให้คดีนี้ ค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจนะครับแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมยืนยันว่า ได้ติดตามนะครับการสืบสวนสอบสวนมาโดยตลอดนะครับตามกรอบของกฎหมาย ในส่วนนี้นะครับ ได้คืบหน้ามาพอสมควรนะครับหลักฐานทางคดีอะไรต่างๆในการรวบรวมพยานหลักฐานที่เราทำไว้เนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้เราจะต้องหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับ ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ได้แล้วได้ได้มาแล้วหนึ่งหนึ่งคนนะครับซึ่งเราตามที่ซึ่งก็มีหลักฐานเชื่อว่าเพียงพอนะครับแต่ทางศาลเห็นว่า ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังไม่ได้หลบหนีหรือไปสร้างปัญหากับพยานหลักฐานนะครับก็เลยให้ให้โอกาสพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกก่อนครับ
ไป เพื่อที่จะไปศรีวิไลนะอำเภอศรีวิไลนะก็เป็นจุดที่เข้ามาในที่เกิดเหตุครับนะฮะนี่ก็เป็นสภาพทั่วๆไปก็แต่แรกๆนะเข้าไปดูแล้วไปดูทั้งกล้องมีการปรับจุดมี แต่แรกๆนะเข้าไปดูแล้วไปดูทั้งกล้องมีการปรับจุดมี เสียงดังเพราะว่ามันคล้ายๆคล้ายๆระเบิดนะฮะประทัดเนี่ยก็แค่เป็นเป็นลูกหินลูกเหล็กอะไรเงี้ยที่กระเด็นออกมานะครับอันนี้ก็ไปเจอ นะไปเจอหลักฐานอยู่นะก็ส่งนะก็ได้มีการเก็บหลักฐานมานะครับไปส่งพิสูจน์อยู่ นะเพื่อจะได้ยืนยันว่าเป็นใครอย่างไร นะครับ